สวัสดีครับแน่ท่านคงแปลกใจละสิว่าอยู่ดีๆผมเอาคลิปนี้มาลงทำไม แล้วคนที่ล้างรถก็ไม่ใช่ลูกน้องผมด้วยนะ แต่ดันเป็นลูกค้า จำได้ไหมที่ผมเคยบอกไว้ว่าใครอยากล้างรถเนี่ย ให้โทรเข้ามาหลังบ่ายสามโมงเป็นต้นไป ผมจะให้คุณล้างเองแล้วก็จ่ายเงินแค่ครึ่งเดียวของราคาที่ผมตั้ง อย่างคันนี้เนี่ย ล้างสองร้อยสิบบาท จริงๆก็ต้องจ่ายร้อยนิดๆผมก็เลยเอาลูกค้าแค่ร้อยเดียว เขาเลยบอกโอเคครับพี่เดี๋ยวผมเข้าไปมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาถอยรถจอดเองลำเลยครับเอาเลย ฉีดนงฉีดน้ำนี่เล่นโฟมผมบอกเอาเลยพี่เต็มที่เหมือนปาร์ตี้โฟมที่พัทยาได้เลย ลุยกันไปเลยยาวๆยังนะพี่เขายังไม่หนำใจดูดิโอ้โหโฟมนี่ย้อยเยิ้ม มีทุกซอกเอาทุกมุมพี่เขากะเอาให้คุ้มบรรยากาศดีไหมลมเย็นๆแบบนี้ เอากระจกหลังไป เอาถุงมือเราเตรียมอุปกรณ์เตรียมของไว้ให้นะครับถ้าอยากได้อะไรเรามีอุปกรณ์ให้นี่เปิดประตู ลงเอา ถุงมือเอาถูเข้าไปกระจงกระจกเอาให้เต็มที่ กระจังหน้าพี่เขานั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเขาอยากให้รถเขาสะอาด ทำงานคล่องแคล่วมาก คุยไปคุยมาเอ้าทำงานอยู่ ซี บี Richard เป็นบริษัทที่ดูแลเรื่องอาคารพี่ก็อยู่นิติ อยู่แถวๆสุขุมวิทมาทำธุระแถวนี้ ก็เลยโทรเข้ามาหาอยากมาล้างรถนี่ พอใช้โฟมเสร็จแล้วก็บรรเลงครับฉีดน้ำ ช่วงลงช่วงล่างอยากจะปรับอยากจะฉีดอยากจะ เอาแบบไหนก็เอาจะฉีดให้สีหลุดไปเลยก็ฝีมือพี่เอง นี่ฮะไป คล่องแคล่วมาก ลืมบอกว่าให้ล้างรูท่อด้วย เป็นไง ไม่สะอาดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่น้ำที่ร้านไม่แรงนะครับแต่ถ้าฉีดแล้วสีหลุดแสดงว่าสีห่วย น้ำที่ร้านแค่ห้าสิบบาร์ครับ ถ้าฉีดใกล้ๆก็เจ็บตัวอยู่เหมือนกันถ้าปรับลำตรงอย่างนี้แต่ก็แล้วแต่พี่เขาเพราะฉีดข้างล่างมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว เป็นไง สบาย ล้างล้อไปเพลินๆยาวๆ หลังจากนั้นพี่เขาก็เอาเครื่องดูดฝุ่นมาเสียบปลั๊กแล้วก็เริ่มบรรเลงแล้วครับ ดูดซอกนั้นเอาดูดซอกนี้ดูดตรงนั้นแล้วก็ทำตรงนี้ผมก็เลยให้ตำลึงมาช่วยเป่าน้ำเพราะเดี๋ยวพี่เขาจะกลับบ้านดึกพี่เขาบอกไม่รีบไม่รีบไม่รีบก็เลยให้ตำลึงมาช่วยตำลึงเป็นพนักงานของที่ร้านนะครับช่วยเป่าน้ำตามซอกตามหลืบจุดเล็กๆน้อยๆพี่เขาก็ดูดฝุ่นไป ยาวๆวันนี้เพิ่งซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาใหม่ลูกค้าได้ใช้พอดีเลยที่กระจังหน้าเอาเป่าเข้าไป เออเป็นไงเสร็จแล้วพี่เขาบอกว่าพี่ครับอันนี้น้ำยาทายางใช่ไหมใช่ครับนี่ พี เค Speed Tight พี่เขาใช้เลยเต็มที่ครับลูดไปลูดมาลูดไปลูดมาอ่ะล้อหลังอ่ะลูดไปลูดมา ทาปุ๊บดำปั๊บเห็นไหม พี่เขาไม่กลัวมือดำเลยไม่กลัวเลยเลยพี่เขาลุยอย่างเดียวนี่ระดับ technician เลยนะมาล้างรถตัวเองเฟี้ยวไหมล่ะ ท่าทางทะมัดทะแมงมาก อยากจะ ทาบทามตัวให้มาเป็นลูกน้องเหลือเกินแต่พี่ก็คงไม่มาหรอก หลังจากนั้นก็เลยเอากาพ่นซุ้มล้อไปพี่เขาอยากพ่น เปิดโลกทัศน์ใหม่ของคำว่า car care ที่ไม่ได้มีพนักงานให้ล้างแต่ลูกค้าล้างเอง ปกติมีแต่ไปหยอดเหรียญใช่ไหมล่ะอันนี้ลูกค้าไม่ต้องหยอดเหรียญอยากทำอะไรก็ทำไม่มีชั่วโมงจำกัด เหนื่อยแค่ไหนจะหยุดพักแล้วค่อยว่ากันต่อก็ได้พ่นไปยาวๆเอาให้ฟุ้งเอาให้ฉ่ำเอาให้เงา ซุ้มล้อน้ำยาไม่ต้องกลัวเปลืองผมผสมเอง ของทุกอย่างที่ใช้ในร้านผมเป็นเคมีของผมผสมเองทั้งหมดเป็นไง ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่จบขั้นตอนนะแล้วเดี๋ยวมาดูพี่เขาทำอะไรต่อ พี่ก็บอกว่าพี่ไอ้น้ำยาเนี่ยมันใช้พ่นห้องเครื่องได้ป่ะผมบอกได้พี่ก็บรรเลงเลยเปิดฝากระโปรงมาก็ฉีดปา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 ดห้องเครื่องเขาไม่ได้เลอะ มันมีแค่ฝุ่นเกาะนิดหน่อยเขาก็เอาน้ำยาฉีดผมก็เลยเอาเอาพี่เอาผ้าเช็ดหน่อยมันจะได้สะอาดสะอาดฝุ่นจะได้ไม่เกาะนี่มันจะดำๆเงาเงาสวยๆเห็นไหม เออแสดงว่าพี่เขารักรถหมั่นดูแลรถ รักษารถนี่ขับรถไกลมาจากสุขุมวิทเลยนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อวันนี้วันอาทิตย์ด้วยร้านก็ไม่ค่อยเปิด หลังจากนั้นพี่เขาก็ไปบรรเลงแล้วครับ ผมก็เอาแว็ก ที่ใช้เคลือบภายในบอกให้พี่เขาพับผ้านะฉีดน้ำยาใส่ผ้าแล้วก็ลูบไป ลูบกลับด้านผ้าลูบไปเรื่อยๆลูบจนมันแห้ง นะมันจะได้ไม่เหนียวนี่น้ำยาที่ใช้ที่ร้าน สะอาดปลอดภัย อ่าเป็นไง ไป ไปดูซินี่เห็นไหมฉีดปับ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 เบาะเบอะ และอีกอย่างนึงคือเรื่องทรัพย์สินก็ไม่ต้องห่วงว่าพี่เขาอยู่ในรถคนเดียวเขาทำอยู่คนเดียวเหงื่อท่วมเปิดพัดลมให้เปิดไฟให้ล้างรถร้อยหนึ่งทำเองคิดดูเหอะอยู่ที่บ้านเนี่ยเผลอๆกว่าจะเดินหาของนี่เราเตรียมของให้พี่อยากจะใช้อะไรพี่ก็บอกผม นะเป็นไงเขาบอกเดี๋ยวรอบหน้ารู้ละรอบหน้ารู้ละเดี๋ยวมาแถวนี้เดี๋ยวมาจัดมาจัด บริการนี้ตั้งแต่หลังบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับจนถึงสามทุ่ม นะครับท่านจะทำรถเสร็จหลังสามทุ่มผมก็ไม่ว่าอะไรเดี๋ยวผมนั่งกินเบียร์รอหลังจากนั้นไม่พอผมบอกพี่เคลือบแว็กด้วยพี่ก็ถามว่ามันมันต้องจ่ายเงินเพิ่มไหมบอกไม่ต้องนี่เลย ผมจัดให้นี่ครับ พี เค Speed Wax บอกให้พี่ก็พ่นได้เลยตามสะดวกพ่นไม่ต้องหนามากพ่นบางๆฉีดแล้วเช็ดอย่างน้อยช่วยปกป้องผิวรถให้พี่ก็พ่นเลยปูดปาดปูดปาด จัดเลยเต็มเหนียวฟุ้งไปหมดเลยหอมฉุยเลยกระจังหน้าล้อแม็กพี่ก็จัดเต็มเลยนี่ว่าสายลมผมยาว พี่ก็แลดูมีความสุขกับการดูแลรถมาก ผมก็ยืนดูลูกค้า แล้วก็ถ่ายคลิป ยังไง พ่นเลยเอาป้าบเข้าไปบนหลังคาเอาป้าบป้าบป้าบไปไง เออแลดูแกสนุกดี อ่านี่ครับหลังจากที่เขาฉีดน้ำยาแล้วเขาผมก็เอาผ้าให้เขาเช็ดที่ร้านเนี่ยเราจะแยกผ้านะครับเวลาเช็ดรถก็ใช้อีกสีหนึ่งทำภายในก็ใช้อีกสีหนึ่งใช้ผ้าคนละประเภทกัน นะครับพี่เขาก็ลุยเลยเริ่มเช็ดไปไม่รู้ว่าเงาไม่เงาสะอาดไม่สะอาดไม่รู้ลูกค้าเช็ดเองผมไม่เกี่ยวผมมีหน้าที่ดูช่วยเขา นะครับให้คำแนะนำเขาบอกเขาครั้งแรก ก็จะเงอะเงอะเงินเงินแต่รายนี้ดูแล้วน่าจะชำนาญกับการดูแลรถพอสมควรเพราะรถพี่เขาสะอาด เดี๋ยวมารอบหน้าพี่เขาก็เอาของมาตั้งเลยพี่เขาบรรเลงเองไม่ต้องอยู่เฝ้าละ เออนะครับใครที่สนใจอยากจะมาใช้บริการล้างรถเองนะครับจ่ายครึ่งราคา โทรมาที่ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สอง ห้า สี่ แปด เก้า นะครับที่นี่ PK.CARCARE สุขาภิบาล ห้า ซอย 34 ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้หลังจากที่พี่เขาเช็ดรถหมดแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็ยังบอกพี่เอาน้ำยาฉีดเคลือบกระจกด้วยน้ำยาเคลือบกระจกมีคุณสมบัติในการหนึ่งทำความสะอาดกระจกในขณะที่คุณฉีดแล้วเช็ดสองน้ำยาจะช่วยเคลือบผิวกระจกทำให้การไหลของน้ำน้ำฝนสารเคมีเนี่ยมันมันเกาะได้ยากขึ้นนะที่เขาบอกว่าน้ำกลิ้งบนใบใบใบบอน เสร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังพี่เขาหน่อยว่าพี่เขารู้สึกยังไงบ้าง
โอเคพี่เสร็จแล้วเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยพี่สุดยอดสนุกมากครับผม
เออสนุกมาก ก็ของพี่คันนี้เนี่ยปกติล้างสองร้อยห้าสิบจ่ายครึ่งหนึ่งก็เป็นร้อยเท่าไหร่นะเอาร้อยเดียวพออ่าจบร้อยเดียวครับนี่ ล้างรถทำภายในจัดการตัวเองลงวงลงแว็กเองเนี่ยที่นี่ที่เดียวในประเทศ PK.CARCARE ครับขอบคุณมากครับพี่ครับอ่าสวัสดีครับ